คาด 58,000 ดอลลาร์ก่อน Halving สัญญาณบวก นักวิเคราะห์คาดราคาบิตคอยน์จะพุ่งแตะ 58,000 ดอลลาร์ก่อนถึง Halving ครับ ในขณะที่บิตคอยน์ยังคงอยู่ในช่วงขาขึ้น นักวิเคราะห์ชื่อดังอย่างไมเคิล วันเดอร์โป๊ปครับ ได้เสนอมุมมองแง่ดีเกี่ยวกับเส้นทางราคาของบิตคอยน์โดยวันเดอร์โป๊ปเนี่ยเน้นย้ำถึงโมเมนตัมมหาศาลครับ ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงแนวโน้มขาขึ้นในตลาด นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าราคาบิตคอยน์จะพุ่งขึ้นในช่วง Final Surge ครับ สู่ระดับราคา 1.9 ล้านถึง 2 ล้านบาทครับ หรือก็คือ 54,000 ถึง 58,000 ดอลลาร์ครับ ซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดของราคาก่อนที่จะเกิด Pre-halving ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่ควรระวังครับ Van der Poel คาดการณ์ว่า Bitcoin จะเกิดการปรับฐานราคานะฮะระยะสั้นๆนะก่อนจะถึง Final Surge ครับ โดยการคาดการณ์ของ Van der Poel ครับเกิดขึ้นในขณะที่ราคาของ Bitcoin ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 52,000 ดอลลาร์ ซึ่งก็เพิ่มขึ้น 0.5% ครับในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมานะครับ แนวโน้มขาขึ้นนี้ลากยาวต่อเนื่องมาจากแนวโน้มขาขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ทำให้มูลค่าตลาดของ Bitcoin เพิ่มขึ้นเป็น 1.02 ล้านล้านดอลลาร์ครับ อย่างไรก็ตามครับ Van der Poel ไม่ใช่นักวิเคราะห์เพียงคนเดียวครับที่ได้ออกมาคาดการณ์เชิงบวกต่อราคา Bitcoin แต่ก็ยังมีเจมส์คริปโตกูรูซึ่งเป็นนักวิเคราะห์สกุลเงินดิจิทัลอีกรายครับที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับทิศทางของราคา Bitcoin ในเชิงบวกนะครับว่าราคา Bitcoin ครับกำลังจะไปแตะที่ 2.2 ล้านบาท หรือว่าประมาณ 61,000 ดอลลาร์ครับในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะครับจากการคาดการณ์ของคริปโตกูรูครับชี้เห็นถึงกราฟและก็ปัจจัยต่างๆที่สนับสนุนให้ราคา Bitcoin เนี่ยปรับตัวสูงขึ้น นอกจากนี้นักวิเคราะห์ยังได้ตั้งข้อสังเกตครับถึงปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นในแท่งเทียนรายวันบนกราฟ BTC USD ที่มีสัญญาณที่เด่นชัดมากขึ้นครับ ตามบริบทครับโดยทั่วไปแล้วรูปแบบแท่งเทียนขาขึ้นจะปรากฏขึ้นในช่วงแนวโน้มตลาดขาลง และส่งสัญญาณถึงการกลับตัวของราคาสินทรัพย์ ที่มีลักษณะเป็นแท่งเล็กๆครับใกล้กับด้านบนของแท่งเทียน และมีเงาด้านล่างยาวคล้ายค้อนครับ การก่อตัวขึ้นของแท่งเทียน Hammer Candle เนี่ยบ่งบอกว่าแม้ผู้ขายจะพยายามดันราคา Bitcoin ลงมาในช่วงการซื้อขาย แต่มันถูกผู้ซื้อต้านนะครับกลับขึ้นไปได้ แสดงถึงความแข็งแกร่งของตลาดครับ Crypto Guru ครับสันนิษฐานว่านี่เป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่า Bitcoin กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการพุ่งขึ้นครับ นอกจากนี้ครับ Crypto Guru ก็ยังมองเห็นแนวต้านที่บริเวณ 52,000 ดอลลาร์บนกราฟ 4 ชั่วโมง ซึ่งบ่งบอกถึงการพักตัวเพื่อรวบรวมกำลังแล้วก็ก่อตัวเป็นสัญญาณขาขึ้นครับที่เรียกว่า Bull Flag การคาดการณ์แนวโน้มตลาดขาขึ้นของราคา Bitcoin เนี่ยได้รับปัจจัยนะครับสนับสนุนหลายอย่างนะหนึ่งในนั้นก็คือเหตุการณ์ Bitcoin Halving ครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี้ครับ Halving คือการลดจำนวน Bitcoin ใหม่ที่ถูกลดลงครึ่งหนึ่งตามระบบครับโดยทั่วไปส่งผลให้มีอุปทานลดลงจากเหตุการณ์ในอดีตมันจะส่งผลให้ราคาเนี่ยกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนอกเหนือจากปัจจัยที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับการคาดการณ์ที่มองโลกในแง่ดีของ Bitcoin เนี่ยยังได้รับแรงหนุนครับจากความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นหลังจากการอนุมัติกองทุน ETF ครับแบบ Spot อีกด้วยนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ CoinShares บริษัทด้านการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลครับได้รับเงินลงทุนจำนวนมหาศาลครับเป็นสถิติใหม่ที่ 8.8 หมื่นล้านบาทครับหรือว่า 2.45 พันล้านดอลลาร์ในกองทุนคริปโตทั่วโลกครับโดยกองทุน ETF ครับแบบ Spot นะฮะของสหรัฐเนี่ยเป็นตัวดึงดูดเงินทุนหลักเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งการคาดการณ์ครับที่เป็นแนวโน้มในช่วงขึ้นราคาไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนแล้วก็มีโอกาสที่จะไปแตะที่ all time high เดิมได้นะครับซึ่งถ้าเป็นไปตามที่ทั้ง Van der Pope แล้วก็ทาง Bitcoin Guru เนี่ย Crypto Guru เนี่ยนะครับเขาพูดเอาไว้จริงๆนะครับก็มีความเป็นไปได้ครับว่าในช่วงก่อนที่จะถึง halving นี้ช่วงเมษายนเราอาจจะได้เห็นนะครับราคาที่ประมาณ 58,000 หรือเผลอๆครับอาจจะไปจนถึง 61,000 ก็เป็นไปได้นะครับหรือไม่แน่ครับถ้าการคาดการณ์นี้เป็นการคาดการณ์ที่น้อยกว่าความเป็นจริงเราอาจจะได้เห็นราคา all time high เดิมนะฮะที่ 65,000 66,000 อะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วง 1-2 เดือนจากนี้ก็ได้นะครับนี่เป็นแค่การวิเคราะห์แล้วก็การคาดการณ์เท่านั้นนะครับไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่อย่างไรยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจลงทุนให้มากๆด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะฮะ BitcoinCrazy ด้วยนะครับบ้าไอ้สุดเรื่องของ Bitcoin ครับเราจะเอาข่าวอัปเดตของ Bitcoin มาอัปเดตให้คุณได้ฟังทุกวันเลยครับ 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยที่นี่ครับ THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกครับเพราะว่าทุกที่มีคนไทยนะครับแล้วคุณยังสามารถที่จะ support กันได้ครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามกันไว้เลยนะครับผมคลิปไหนดีก็ส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมสามารถเติมกำลังใจให้ผมได้ครับง่ายๆเลยแค่เติมเงินมาที่ True Money Wallet ที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับเติมมาเท่าไหร่ก็ได้ตามใจคุณเลยนะครับผมและยังสามารถสมัครเป็น member ของช่องได้โดยการกดปุ่มจอยใต้คลิปนี้ครับแค่คุณกดแล้วก็เลือกเลยครับว่าจะเปย์รายเดือนแบบไหนคุณก็สามารถเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับเราได้แล้วนะครับที่สำคัญผมมีโปรเจกต์ที่จะนำรายได้ส่วนหนึ่งไปมอบให้กับเพื่อนๆของเราที่ต่อสู้นะฮะในการเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทยนะครับผมยังไงก็ติดตามรายละเอียดได้ครับในไลฟ์สดกับ What the Fact ครับทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นนะครับเป็นรายการขยี้ข่าวการเมืองไทยรายสัปดาห์นะครับเจอกันที่นี่ฮะที่ THAITOWN Channel นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ